ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะหากจะพูดถึงพระนอนที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทยครับต้องมาที่นี่เลยกับวัดบางพลีใหญ่กลางนั่นเองครับที่สมุทรปราการนะครับเพราะเป็นวัดแรกที่คุณผู้ชมจะสามารถเข้าไปในพระพุทธรูปและปิดทองที่หัวใจขององค์พระได้เลยแห่งเดียวในโลกนะครับซึ่งบอกเลยครับว่ามันจะต้องปังมากอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตรครับพระพุทธรูปปางสายญาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ความยาวโดยประมาณครับห้าสิบสามเมตรแล้วก็สร้างพระวิหารคลุมทีหลังนะครับทำให้พระวิหารมีความสูงถึงเท่ากับตึกสี่ชั้นเลยทีเดียวครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บริเวณด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า องค์พระนอนองค์ใหญ่มากนั่นเองครับซึ่งเคล็ดลับในการมูนะฮะผมบอกเลยคุณผู้ชมหากใครที่ต้องการที่จะล้างอาถรรพ์นะครับเรามีจุดมูด้วยนะครับก็คือให้ไปไหว้ขอพรนะครับที่ตรงพระบาทของท่านนั่นเองนะครับแต่ว่าใครที่อยากชีวิตร่มเย็นเป็นสุขให้ไหว้ที่บริเวณพระกันหรือว่าด้านหน้าของท่านนั่นเองนะฮะแต่ว่าใครที่อยากจะมูแบบปังๆให้สุดๆนะฮะต้องไปไหว้ที่หัวใจของท่านที่อยู่บริเวณด้านในเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชม มีจุดสังเกตจุดหนึ่งไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเห็นเปล่านะฮะแต่ผมชี้ให้ทุกคนดูนะฮะทุกคนเห็นไหมฮะที่บริเวณพระเกศของท่านที่ทิ่มไปบนอาคารซึ่งผมเคยไปไหว้วัดมาที่วัดหนึ่งไปขอพรตรงจุดที่พระเกศทะลุไปในตัวอาคารหรือว่านอกอาคารเนี่ยครับจุดนี้ใครที่ต้องทำยอดอยากเป้าทะลุนะฮะต้องมาไหว้ขอพรจุดนี้เพราะฉะนั้นโอ้โหเจิ้นมีหลายเป้ามากเลยที่ต้องทะลุนะฮะเดี๋ยวผมไหว้ขอพรก่อนนะฮะ และภายในองค์พระใหญ่ครับยังแบ่งห้องปฏิบัติธรรมเสาและผนังครับมีภาพวาดเขียนเรื่องราวของเทวดานรกสวรรค์และคำสอนรวมถึงปรัชญาทางพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากครับและมีหัวใจพระนอนที่อยู่ชั้นที่สี่ของพระวิหารครับโดยหัวใจพระนอนเป็นจุดสำคัญและยังมีพระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนะบูชิตนะครับหรือพระมหาเจดีย์วัดกลางครับซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่มียอดฉัตรทองคำและข้างในยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บริเวณชั้นสี่นะครับซึ่งเป็นชั้นสูงสุดนั่นเองครับที่มีหัวใจของพระนั่นเองนะฮะซึ่งทุกคนนะฮะสามารถมาปิดทองได้เลยครับถือว่าเป็นที่เดียวในโลกนั่นเองครับและที่นี่ครับยังมีการบรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาครับนอกจากนี้ครับภายในหัวใจนะครับพระนอนบรรจุเพชรนินจินดาน้ำพันจันทร์และทองคำครับสื่อถึงความแข็งแกร่งและศักดิ์สิทธิ์เมื่อเรามาปิดทองที่หัวใจพระนอนนะครับจะเปรียบเสมือนได้ปิดทองหัวใจพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับยังไงก็ใครที่อยากจะมาปิดทองก็สามารถมาได้นะครับ และเมื่อมาถึงที่นี่แล้วนะครับก็ห้ามพลาดเลยครับกับการไหว้หลวงพ่อศูนย์หรือหลวงพ่อสุริยะพระประธานในอุโบสถแต่งลวดลายปูนปั้นสีทองและบันไดนาครวมถึงครับยังสามารถเดินลอดโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งใต้โบสถ์ครับมีลูกนิมิตเอกฝังอยู่และปิดท้ายด้วยการกราบไหว้มหาเจดีย์วัดกลางด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อกับวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับแต่รับรองว่าหากใครที่มามูนะฮะจะมีแต่ความเป็นสิริมงคลกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับมาเพิ่มบุญกุศลให้กับตัวเองที่วัดบางพลีกลางใหญ่ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก้องซด พชร์มู